ทิ้งท้ายข่าวกันในช่วงนี้ด้วยรายงานพิเศษกิจกรรมสมัชชาเยาวชนชาติพันธุ์5อำเภอชายแดนเรียนรู้ความหลากหลายและการอยู่ร่วมกันค่ะ
เยาวชนจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจากพื้นที่5อำเภอชายแดนของจังหวัดตากจำนวน 450 คนประกอบด้วยอำเภออุ้มผางอำเภอแม่ละมาดอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ได้เดินทางไปร่วมงานสมัชชาเยาวชนชาติพันธุ์5อำเภอชายแดนณวิทยาลัยโพธิราชวิชามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ตั้งอยู่ที่ถนนสายตากแม่สอดเขตตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 28 พฤษภาคม 2560 ทั้งนี้เพื่อทบทวนการจัดงานแต่ละปีที่ผ่านมาและแบ่งกลุ่มย่อยจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณีในแต่ละชาติพันธุ์และเพื่อความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
จัดก็เลยมองว่า อยากจะให้เกิด กลุ่มเครือข่ายเยาวชนชาติพันธุ์5อำเภอชายแดนขึ้นมาก็เลยเน้นเฉพาะเยาวชน5อำเภอชายแดนในปีที่3นะครับประมาณ450 คนมาจาก5อำเภอชายแดนครับมาจาก6ชนเผ่านะครับ แล้วก็เราก็เซตฐานเรียนรู้เพื่อที่พอมาปุ๊บเนี่ย จะไม่ได้มองว่าจะไม่ได้คือไม่อยากให้เด็กเรียนรู้เราอยากให้เด็กเรียนรู้รากเหง้าของตัวเองนะครับแต่ว่าการ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่เฉพาะตัวเราเผ่าเราชุมชนเราแต่ว่ามันมีการปะทะสังสรรค์กับคนอื่นคนรอบด้านนะครับผมเอาแค่5อำเภอชายแดนไม่ได้มีเฉพาะชนเผ่าใดชนเผ่าหนึ่ง
เยาวชนชาติพันธุ์ที่ไปร่วมงานสมัชชาเยาวชนชาติพันธุ์5อำเภอชายแดน ประกอบด้วยเผ่ากะเหรี่ยงปากากยอ มงลาหูอาคาลีซอและเมียน และปีนี้เป็นปีที่3โดยในปีนี้มุ่งเน้นเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เรื่องของภูมิปัญญาวัฒนธรรมจาก6ชนเผ่าในพื้นที่5อำเภอชายแดนของจังหวัดตาก จากปีแรกเป็นการจัดเวทีของผู้ใหญ่มารู้จักกันพบปะกัน และมีการประชุมสภาชนพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ส่วนในปีที่2ได้นำเยาวชนแต่ละชาติพันธุ์มาพบกันครั้งแรก ในปีนี้จึงต้องการให้เด็กเรียนรู้รากเหง้า ของเพื่อนแต่ละชาติพันธุ์รวมทั้งภูมิปัญญาและสิ่งดีๆเช่นชาวเขาเผ่ามงมีเทศกาลปีใหม่ที่เยาวชนเผ่าอื่นๆสามารถไปร่วมงานได้
ให้รู้ว่าสิ่งที่เราภูมิใจมีอะไรบ้างและสิ่งดีๆของเพื่อนมีอะไรบ้างนะครับมันจะได้เกิดการยอมรับ สองเคารพให้เกียรติแล้วก็รู้จักที่จะอยู่ร่วมกันจะอะไรที่ของเขาสนุกสนานเราก็สามารถไปร่วมได้เหมือนที่ผมตั้งถามเมื่อกี้นะครับว่า ของพี่น้องมงใช่ไหมฮะแต่ถ้าถึงเทศกาลคนอื่นไปเล่นได้ไหมมันจะได้เกิดการอยู่ร่วมกันท่ามกลางสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างสันติได้แท้จริงเพราะว่า
นับเป็นการเรียนรู้ในความหลากหลายด้านวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชนเผ่าโดยเฉพาะอนาคตในความเป็นอาเซียนและเข้าสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนตาก เยาวชนต้องไปพบกับความหลากหลายในด้านวัฒนธรรมประเพณี ความเป็นพหุสังคม เยาวชนจึงมีความจำเป็นต้องเรียนรู้จึงเข้าร่วมสมัชชาเยาวชนแห่งชาติพันธุ์5อำเภอชายแดนจังหวัดตาก สมจิต รุ่งจำรัสมี รายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เบาเบา ตัวเบา ซับ ขา